อืม ฮะอะไรครับ อะไรครับบอกตาสิครับ จุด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  เนาะ ใช่ไหมครับฮะ ฮะอันไหน อันไหน อันไหน เอ๊ะ อันไหน เอวิกเหรอครับ โอ้เอวิกเองเหรอครับ เอวิกแข็งแรงจริงๆครับ เอวิกนี่มันแข็งแรงจริงครับโตขึ้นหนูต้องเก่งมาก หนูต้องดูแลคุณยายนะครับ นะครับ อ่า เอ๊ะ อะไรเล่า อะไรครับ หนูจะคุยอะไรครับหนูจะพูดเก่งเหรอครับเออเออ พูด